เริ่มมืดคึ <and> ้มเลยล่ะบรรยากาศเริ่มดีดีแล้วตอนนี้กรากำลังฮัฟว์สนามสู่หกก็คือการเดินออกกำลังกายเพื่อสุขภาพจ้าทุกคนใเบึงสุขภาพ องคนรุ่นยางซาเพียงน้ำหนัก45ส่วนสูง,สงติ๊กติ๊ก <c oughs> อะรคนเนาะอริซากับคนหู้ใจคนของใจเ้าแคบไม่รู้เขาแคบนี่ยคนหลายแห่งบรรยากาศช่วงแรงก็จะประมาณเกินคนมันจะเป็ดทีที่ก็เจ้า เชนเอาวิวอย่างองมันจะงามแอ,อลูกลูกหมดกองยางออกซชนนั้นมาเลยทุกคนช่วงตะเวนเริ่มจะตกดินรู้สึกวิวข้งงางน้ำเนาะช่วงคิรถจากบ้านมานี่กับ<งาน>ประมาณจากาักหะีบบบก่อเวรบัวบัวไก่ประมาณชิบหายนาทีประมาณ ทลายทุกคนกันจ้าพาก,กันมาย,ยางออกกำลังกายและเฮาหันมาย,ยางเนี่ยล้วกลับมาเอาคอนเทนเนอรยคนวันนี้แต่งหน้าเบาๆก็คือทาแป้งนิดน,นึงแล้วก็เติมด้ยวยลิปรักยิม้มในฉันมอบให้เธอนะและสุดท้ายทุกคน <c oughs> เราก็ได้วิวละวิวอยู่ใกล้ตัวนี้แม่และเฮาก็ ไดวิวแบบส,สวยๆทำงานแบบนี้ทุกคนมาเฮ็ดคอนเทนต์มาเคจแตะตอนนี้เราจะจะเล่นคอนเทน,เทน,ต,น,นต์นนนนกันเลย <c oughs> ทุกคนหายมา,าส่วนสูงสันเท่าไรคนลองหายมาส่วนสูงไฟเท่าไดเอวเท่าได้ฮะ ตอนนี้เขาก็เริ่มเริ่มถ่ายคลิปตัวทย์กํกำลังยอดฮิปในทีทีนะทุกคนเนาะแต่ว่าตอนนี้เขาใส่เสียงเพลงม่ได้เลยมันติดเลกิสิ์เอาให้ทุกคนถ่ายมานะว่าคลิปที่เขาเต้นตอนนี้นี่มันเพลงอยียงของทีทีนะทุกคนเนาะเีะ่ก็ต้องฮิตกันบนกล้องอันเดียทุกคนฮู้บม่มันมันเป็นคลิปตัวใดเพลงตัวใดเขาคิดว่าทุกคนอาจจะฮู้นอนเป็นแบบเท่ๆสะเพลงตัวนั้นนะแบบว่าผู้เดกไเต้นแต่วันนี้เขาเต้นว่าเป็นลิ้นแต่มือแต่อย่างกะต่หัวตัวเองเน้อยนึงทุกคน และตอนนี้ตัดภาพมาตอนมืดมือทุกคนเวลาอยู่ที่6กมงป่ายเริ่มมืดละบรรยากาศก,ก็เริ่มแบบได้ฮีละไดฮีที่ <ดา S 1> ฉันต้องกลับบ้านาคนไม่อยากกลับบ้านอยากกินซิ่งเอ็ดกล้องสันเลยไหมอัดยอ<ย> เอากตเติมพลังด้วยๆๆๆๆๆๆๆบบูี้กับปลาอยกบปลาบา หลังจากที่ว่านางขี่รถมามเมื่อแน้ะทุกคนเนาะขี่รถก็จะมีเมื่อยในน้อยนึงค่ะเติมพลังให้น้าด้วยมะพร้าวใสๆเนาะสุขภาพจงจะดีนะทุกคนเนาะแล้วตอนนี้เราก็เริ่มค่าเริ่มมืดเริ่มอย่างแล้วเาทุกคนเนาะเขาก็จะขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อทุกคนแล้วตอนนี้ก็เริ่มมืดเริ่มอย่างแล้วทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะจ้า